มาดูยก3นะครับ <coughs> คู่2ครับ เพชรยินดีวันพฤหัส 19 ตุลา ที่ราชดำเนินโอ้โหมีหมัดขวาหน้าครับ มุมน้ำเงินหมัดขวาหน้าครับน่าสนใจเลยนะครับเทวดาเล็ก สดขึ้นมานะครับ สดขึ้นมานะมุมน้ำเงินน่ะเทวดาเล็ก แดงนี่ชามะนาวครับจอมมวยแบเบอร์ครับ รุ่นพี่เก๋าเกมกว่าแต่ว่าช่วงหลังก็ฟอร์ม drop ลงมาครับแพ้ตลอด โอ้น้องไม่กลัวพี่เลยชก โอ้ดูครับวงในจังหวะ ล็อกคอไว้ครับเทวดาเล็ก ซ้ายซัดด้วยครับเทวดาเล็กเตะซ้ายครับ ไฟที่แล้วนี่เตะซ้ายดักเข่าซ้ายศอกน็อกเพชรอุบลมานะครับเทวดาเล็ก ฟอร์มกำลังสดนะครับอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจครับชามะนาวขยับเข้าไปครับเตะขวา ทะเลอร์ทะล่าไม่ได้นะครับชามะนาวครับ น้องคอยเลือกออกอยู่ตลอดเลยแล้วดูครับวงในก็พยายามขวางครับ เตะขวาเตะซ้ายนี่ครับดักเสียบครับ เทวดาเล็ก เสียบมาเสียบคืนเลยครับ ขึ้นยก3มาเนี่ยราคาเบียดเบียดนะครับ มุมแดงก่อนปล่อยตัวยก3ก็มีพี่อ้วนปาจีนนะครับ ไปแก้เกมให้ที่มุม ชอบกระดูกของมุมแดงหรือว่าชอบความสดของมุมน้ำเงินเลยครับคู่นี้ครับ รุ่นพี่กับรุ่นน้องครับ เดินเข้าไปเสียบครับแล้วก็พยายามเสียบคืนขวางคืนอ้าวจะไปตัดล่างเขาตัวเองแหม่ ไปหัวหายทรงไม่สวยเสียเองครับชามะนาวครับบนล็อกนี่เจียวจ้าวเลยครับ แหม่เสียทรงเลยครับเสียอาการเลยครับเสียทรงเลยครับแบบนี้ครับ อ้าวตัดล่างตัดล่างจังหวะตัดล่าง กลับมาน้ำเงินเป็นต่อเลย น้ำเงินกลับมาเป็นต่อเลย ประมาณ 3-2 ครับน้ำเงินต่อ 3-2 หมดยก3ครับ